คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเพชรจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ <laughs> มาอยู่กันในหน้าเกมของอาแปะอีกแล้วนะ ไม่เข็ดนะครับ บอกเลยไม่เข็ดไม่หลับนะ ก็ลูกรักอ่ะ นะครับผม ก็แน่นอนนะว่าผมมาในช่วงคู่รักในรอบเที่ยงนะครับ ซึ่งมาตามเขา นี้ เออเขาบอกอันนี้เบ็ดบ่ายนะครับ บอกไม่หมุน เข้าเองไม่หมุนนะ ก็ตามนี้ละกันนะครับในกลุ่ม ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะ รอบเที่ยง ตอนแรกคิดว่าจะไม่เล่นแล้วนะ เนี่ยเที่ยงถึงบ่ายสองค่ายค่ายละสี่เกมนะครับ ก็ตามนี้นะ ตอนแรกคิดว่าจะพักเพราะว่าเราแตกไปแล้วเนาะ แต่ว่า เออในเมื่อเขาได้เรามาลองสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ มาไม่หมุนนะแปดคูณแปดเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปะลุย อ่ะ จัดมานะครับ ทุน หนึ่งพัน พันสาม เกือบพันสี่นะ ทุนเหลือเมื่อกี้นะครับ
Okay.
อ่า เบ็ดสิบนี่แหละดีไหม แต่ของเขาเขาเองแต่ผมจะลองซื้อสักหน่อยนะ เออเทอร์โบไปครับ อืม หกบาท ชิง โอ้โห มา จัดเลยเปิดแรก
Okay.
เบ็ดสิบซื้อห้าร้อยนะ แปดคูณแปดนะครับ ไม่ซื้อ <laughs> ลองดูก่อนหนึ่งไม้ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีดวงกับมันหรือเปล่านะ โอเค ได้เค โอ้โห โคตรจะเงียบ เจได้ เคมา ได้สิบนะครับ เปลี่ยนเป็นเค อือหือลุ้นเคแทบตาย เจได้สิบหนึ่ง คิวหนึ่ง สุดท้าย เคได้ เจหนึ่ง โอ้โหเชี่ย หนึ่งร้อยบาทเป๊ะๆ ซื้อห้าร้อย ลดเบ็ดดีกว่าไหม มา เบ็ดห้านะ หรือว่าเราต้องหมุน คนเราดวงไม่เหมือนกันนะ ยังไงเพื่อน เพื่อนแปะที่รัก โอ้ย หัวสิง ไอ้ยังไง โอ้โห <laughs> มา เปิดสอง หมุนไหม หมุนแล้วกันเนาะ มา <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้โห ไม่หมุนละ มา ปั่นอย่างเดียว เบ็ดยี่เลยนะครับ โอ้โห เชียร์จัด สามสิบที แต่มันส่อแววตั้งแต่ผมเล่นสาวถ้ำแล้วนะ มันไม่จ่ายอ่ะ หมุนข้างนอกนะครับ แต่ว่ามันมาดีตรงข้างหลัง ท้ายๆ แต่ไม่รู้แปะนี่ดีมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็ไปได้กับสาวถ้ำมาแล้วด้วย เอ้ย เจลงมา เจสอง โอ้ สิบสาม อืม โอ้โห สักหน่อยดิเพื่อน สิบหนึ่ง <laughs> ขอไม่เคยได้เลย โอ้เชี่ยมา เฮ้ย เข้าฟรี อ่ะ เข้าเอง ไม่หมุน แปดคูณแปดนะครับ แปดคูณแปดเหมือนเขา อ่ะ แต่เราจะได้เหมือนเขาหรือเปล่า เขาเบ็ดบาทนะ เราเบ็ดยี่นะ ยังไงเพื่อน เจ แค่นี้ฮะ สิบหกบาท โอ้โห เหงาจัด โอ้โห ไอ้เชี่ย เชี่ยกว่าเมื่อกี้อีก สิบหกบาท เมื่อกี้อ่ะ อืม อ่ะ ยื้อชีวิตลดเบ็ดไปนะครับ เออ ไง อืมซองแดง มาสามสิบที ที่อย่างนี้จ่ายนะ มีคอมโบนะ อืม สิบ โอ้ย ซองแดง ไม่จ่ายแต่ก็ ยังไม่ฆ่าให้ตายนะ <laughs> ยัง ยังมี อู้ย scatter เอ้ย ยังมีความยื้อๆไว้หน่อยนึง ยังไง ได้สิบบาท โอ้โห โอ้โห อุ้ยแพ้นอน มาดิ เท่าไหร่ร้อยสามสิบ <laughs> เอาดิ เออ อึ๊บ โอ้โห ยังไงเค อืม ก็เล่นแบบคนเหงาอะ เหงาเหงากันไปนะ สิบประทัด อืม อ่ะ แต่ทำไมไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาอะ <laughs> เบ็ดยี่สิบ ได้สิบหกบาท โคตรเที่ย อะไรอะ เอ สาม ได้อยู่ครับ เค หนึ่ง ชิงสอง อืม ยังไง ขอแบบบึ้มบึ้มอ่ะ เอ้ย เออ ซองแดง ง่วงแล้วนะ โอ้โห ตัวเพลง เคมา เจ็ดบาท เอาให้จบจบดิ โอ้ลีลาล่ำไรว่ะ ปาหนึ่ง อืม เจ โอ้โห ยังไง เคหนึ่ง โอ้โห มา เอาให้จบ เออ จบไปนะ ไอเวน โอ้โห บางทีเขาปังเราอาจจะไม่ปังกับเขาก็ได้นะครับ พอนะ โอ้ย แม่ง ปิดยี่อ่ะ สักร้อยหนึ่ง <laughs> ก็ดีกว่าสิบหกบาทปะ บ้าบอ โอเคนะครับวันนี้ไม่ต่อละพอดีกว่าไปนอนสักงีบก่อนรับไม่ได้นะครับกับเป็ดยี่แล้วได้สิบหกบาทเนี่ย โอเค เดี๋ยวตื่นมาค่อยลงให้ดูแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ